มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม งานนี้ ดีอีเอส จับตากลุ่มจตุพรไลฟ์ไล่นายกคืนนี้จ่อเอาผิดพรบคอมขณะที่ทางผบชน.เผย3ม็อบพรุ่งนี้ไม่ค้างคืน จากที่ในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการชุมนุมของกลุ่มไทยไม่ทนที่นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมกับมีข้อเรียกร้องในการปรับปรุงสถาบันซึ่งในการชุมนุมในครั้งนี้ก็จะมีหลายกลุ่มที่เข้าร่วมชุมนุมตามที่ได้รายงานคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้นั้นต่อมาค่ะทางด้านของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวถึงกลุ่มไทยไม่ทนนัด Facebook Live พบกัน 19 นาฬิกาก่อนนัดชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ว่ากระทรวงได้จับตาสื่อโซเชียลมีเดียกรณีดังกล่าวหลังจากนี้หากมีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จทำให้บ้านเมืองเสียหายและประชาชนตื่นตระหนกหรือเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2560 ทางกระทรวงจะดำเนินการรวบรวมหลักฐานและปิดกั้นตามอำนาจที่มีจึงขอให้ทุกคนระมัดระวังซึ่งนายชัยวุฒิก็ได้กล่าวต่ออีกค่ะว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองจะเอาความสะใจไม่ได้ต้องคิดว่าจะทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือไม่ซึ่งขณะนี้ใครกำลังเดินหน้าแก้ไขปัญหาโควิด -19 เพื่อเปิดประเทศให้เร็วที่สุดทุกคนจึงต้องร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดหากมารวมตัวจำนวนมากและเกิดการแพร่ระบาดเท่ากับเป็นการซ้ำเติมให้ประเทศเสียหายมากขึ้นรัฐบาลจะยิ่งลำบากในการควบคุมสถานการณ์จึงขอให้ผู้ชุมนุมคิดถึงบ้านเมืองเดินหน้าเพื่อเปิดประเทศให้ได้ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน.พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผบชน.และโฆษกบชน.พลตำรวจตรีสุคนพรหมายันรองผบชน.และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกันแถลงมาตรการรักษาความปลอดภัยที่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนัดชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายนนี้ว่าเรื่องที่ 1 แจ้งให้ประชาชนรับทราบการจัดการชุมนุมหรือจัดกิจกรรมต่างๆในห้วงเวลาและสถานที่ต่างๆการจัดกิจกรรมเหล่านั้นอาจกระทบต่อการสัญจรไปมาของประชาชนจะได้หลีกเลี่ยงการชุมนุม 2 ค่ะ เพื่อให้ทุกฝ่ายทราบว่าการจัดการชุมนุมต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย เนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการประกาศพรกฉุกเฉิน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และกรุงเทพมหานครมีการประกาศฉบับที่ 33 ควบคุมการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ดังนั้นการจัดกิจกรรมอาจขัดต่อกฎหมายหรือประกาศที่เกี่ยวข้อง 3 ค่ะ แนวทางการปฏิบัติเน้นรักษาความเรียบร้อยเป็นหลัก และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคสำหรับการตั้งเครื่องกีดขวาง หากไม่จำเป็นจะไม่ตั้ง เนื่องจากอาจกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชน แต่หากพิจารณาว่าการชุมนุมมีความวุ่นวาย กระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การรักษาความปลอดภัยของสถานที่สำคัญก็จะตั้ง ข้อ 4 ค่ะ การชุมนุม หากพบว่ามีการกระทำความผิดจะดำเนินคดีทุกราย ส่วนแกนนำบางส่วนที่อยู่ระหว่างการประกันตัวของศาลปล่อยตัวชั่วคราว ที่มีการกำหนดเงื่อนไขปล่อยตัวชั่วคราว ให้ปฏิบัติตามนั้นด้วย หากพบการกระทำความผิด เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้ศาลพิจารณาต่อไป จะเข้าข่ายหรือไม่อยู่ที่การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ เพราะเงื่อนไขกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว โดยขณะนี้ค่ะก็มีการดำเนินคดีเกี่ยวกับการชุมนุมรวมทั้งหมด 217 คดี แบ่งเป็นการชุมนุมคดีทั่วไป 164 คดี คดีความมั่นคง 53 คดี การสอบสวนอยู่ระหว่างชั้นพนักงานสอบสวน และส่งให้อัยการบางส่วน ส่วนคดีที่ส่งให้ศาลเป็นคดีการชุมนุม 19 คดี และคดีความมั่นคง 11 คดี บชน.ย้ำเตือนการชุมนุมครั้งนี้ กรุงเทพเป็นพื้นที่ประกาศพรกฉุกเฉิน ผู้จัดการชุมนุม ผู้เข้าร่วมการชุมนุม จะมีความผิดตามข้อกำหนดตามมาตรา 9 พรกฉุกเฉิน ฉบับที่ 24 ลงวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ประกอบกับประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับความมั่นคง ฉบับที่ 5 วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ประกอบประกาศกรุงเทพฉบับที่ 33 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ค่ะก็ยังผิดพรบโรคติดต่อ ผู้ฝ่าฝืนต้องรับโทษตามกฎหมาย ผู้ชักชวนให้มารวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียหรือทางหนึ่งทางใดก็ตาม ถือว่าเป็นการกระทำความผิด ผู้จัดเวที เครื่องเสียง รถสุขา ผู้สนับสนุนอุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างใด ถือเป็นผู้ร่วมทำผิด สรุปภาพรวมคดีความมั่นคงรวมแล้ว 217 คดี พนักงานสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว 159 คดี คงเหลือระหว่างการสอบสวน 58 คดี กรณีที่ผู้ชุมนุมเป็นผู้ต้องหา หรือจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างพนักงานสอบสวนหรือชั้นศาล โดยมีเงื่อนไขการปล่อยตัวห้ามกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ในลักษณะที่เคยกระทำผิดมาก่อน ห้ามเข้าร่วมการชุมนุม ลักษณะที่อาจก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ห้ามพกพาอาวุธเข้าพื้นที่ชุมนุม ห้ามทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างการชุมนุมเหล่านี้เป็นเงื่อนไขที่ผู้ต้องหาหรือจำเลย หากมีการฝ่าฝืนเงื่อนไขเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนร้องขอต่อศาลเพื่อถอนประกัน ยืนยันว่าทางบชน.จะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดทุกราย โดยทางผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้ถามว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการชุมนุมยืดเยื้อหรือค้างคืนหรือไม่ ทางด้านผบชน.ตอบว่าเบื้องต้นทราบว่าจะยังไม่มีการค้างคืน ถ้าการชุมนุมจะมีผลกระทบต่อประชาชนเจ้าหน้าที่ ก็จำเป็นต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ขอยืนยันว่าตำรวจมีความพร้อมในการรักษาความสงบ ตำรวจจะไม่ใช้กำลังถ้าไม่จำเป็น ซึ่งการใช้กำลังต้องดูว่าการชุมนุมวุ่นวายหรือไม่ การชุมนุมกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนไหม กระทบต่อทรัพย์สินไหม ถ้าเข้าเงื่อนไขตำรวจก็ต้องดำเนินการ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ยังไม่พบการข่าวที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะใช้ความรุนแรง และเชื่อว่าการชุมนุมจะไม่ยืดเยื้อค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ